สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็มีดอกไม้ลาย เล็กๆสวยๆสำหรับเป็นงานไอริสโครเชต์มาฝากกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็มีนะคะเข็มนะคะแอดมินจะใช้เบอร์ เบอร์สองนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลนะคะกรรไกร แล้วก็เป็นหลอดแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะเอาไว้แล้วก็ไหมคอตตอนนะคะเทียบเท่าเบอร์ เบอร์สิบหกกับเบอร์ เบอร์สิบ สิบหกกับยี่สิบนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ เป็นไหมคอตตอนนะคะทุกคนแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จับไหมมานะคะแล้วเราก็เอาหลอดที่มันมีรูแบบนี้นะคะมา อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ พันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบนะคะเอาประมาณสิบแถวนะคะแล้วเพื่อนๆก็เอา นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็จับไว้นะคะอย่าให้มันหลุดนะคะนี่ค่ะให้มันเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำ X นะคะให้ได้ทั้งหมดยี่สิบสี่หลักนะคะอย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็เลื่อนนิดหน่อยนะคะยี่สิบละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ x นะคะแล้วเพื่อนๆก็ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะแล้วเพื่อนๆก็ทำ C ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สามนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะในช่องต่อไปนะคะนี่ค่ะในช่องนี้นะคะ ทำ F นะคะสองครั้ง อย่างนี้ค่ะดึงไว้ก่อน แล้วก็จิ้มไปช่องเดิมนะคะให้มันเป็นสองหลักในช่องเดียวกันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ดึงรวบหมดอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปทำโซ่สี่ อย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆ อย่างนี้ค่ะ ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นปุ่มตรงหัวนะคะ แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วเพื่อนๆก็จิ้มในหลักถัดไปนะคะนี่ค่ะ ก็หลักถัดไปอย่างนี้นะ ทำ X ในช่องถัดไปก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกลีบดอกไม้แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปทำโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ทำ F ในช่องแรก เอ้ย ช่องถัดไปนะคะ อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำให้เหมือนกับกับกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำซ้ำกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ นี่ค่ะ แล้วก็จิ้มตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีสองห่วงตรงนี้ จิ้มไปดึงมาแล้วก็ แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สามนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หลักที่เราจิ้มสองอัน แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะ ทำ X ตรงนี้ ก็จะได้กลีบที่สอง อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้ทั้งหมดนะคะ สิบสอง กลีบนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดมินนับก่อน ใช่ สิบสอง ไหม สอง สี่ หก แปด สิบ ใช่ค่ะ สิบสอง สิบสอง กลีบนะคะ เป็นไอริช เป็นงานตกแต่งงานไอริชโครเชต์นะคะทุกคน ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ทำ F สองครั้งในช่องนี้ ดึงนะคะ จะได้แบบนี้ โซ่สี่ แล้วก็ทำตรงนี้ นี่ค่ะ X แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ช่องถัดไปก็ทำอย่างนี้ กลีบที่สามละ ต่อไปกลีบที่สี่ เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ทำ X แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ทำ X หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม X หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แอดมินบอกผิดหรือเปล่าเนี่ย โอเค แล้วก็หนึ่ง สอง สาม X นี่ค่ะ ก็จะได้สวยๆนะคะ เราต้องนับตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้มันได้ยี่สิบสี่นะคะ มันก็จะพอดีเลยนะคะ ถ้าขาดมันก็จะไม่สวย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ X หนึ่ง สอง สาม X หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ F สองครั้งในช่องเดียวกัน แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่สี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ แต่ว่า แอดมินก็จำจำเพื่อนๆมานะคะ แล้วก็เอามา adapt นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่างานไอริสนะคะ เราสามารถดีไซน์เองได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบตรงเป๊ะๆหรืออะไรนะคะ เราอยากทำแบบไหนเราก็คิดใส่ไปเลยนะคะ งานไอริสมันไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็จิ้มไปเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ C นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดไหมไว้ยาวๆเลยค่ะ เพื่อเอาไปเย็บต่อกันกับดอกไม้อื่นนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะที่มันเป็นขุยๆอย่างนี้เราก็ตัดออกเลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ สีฟ้าอ่อนนะคะ สีฟ้าละมุนนะคะ หรือไม่ก็เขียวพาสเทลนะคะทุกคน เก๋ๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะประกอบให้ดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหน นี่แอดมินก็ทำไว้แล้วนะคะ สีในกล้องกับสีตัวจริงนี่มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ อันนี้ใบไม้ที่แอดมินทำไว้นะคะ นี่ค่ะ แอดสำหรับใบไม้อันนี้นะคะแอดมินมีสอนแล้วนะคะแล้วเกสรก็มีสอนแล้วนะคะ รู้สึกอันนี้ดอกไม้นี้ก็มีสอนแล้วนะคะเพื่อนๆลองไปเเลื่อนคลิปนะคะดูคลิปนะคะเก่าๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เราจะวางยังไงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันทีหลัง จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือยังไงก็ได้นะคะให้สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะถักไว้เยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็จะมาประกอบกันทีหลังนี่ค่ะแอดมินถักไว้เยอะเลยค่ะมีทั้งใบไม้ มีทั้งดอกไม้ที่มีเกสรนะคะ นี่ค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อืม เก๋ๆสวยๆนะ เราสามารถใส่สีผสมสีได้เลยนะคะเนี่ยเยอะมากเลยแอดมินถักไปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันทีหลังอันนี้ก็สีฟ้าพาสเทล อย่างนี้ค่ะสีเขียวพาสเทล นี่อันนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาสอนอีกนะคะทุกคนนี่ค่ะ ขอให้มีความสุขในการถักโครเชต์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ